อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณโสสเดยครับหรือว่าอรุณสวัสดิ์ในภาษากัมพูชาทั้งสองท่านครับคุณ
ค่
ค่
อิสรีคุณปิ
ะ
ะ
ยพัฒน์แล้วก็ท่านผู้ฟังทั่วประเทศครับ
อืมไปทำอะไรคะอาจารย์รอบนี้ที่พนมเปญ
ก็มาช่วยทีเซ็ปทำงานมาสำรวจร้านอาหารเพิ่มเติมเอาดาวมาติดให้นะครับเดี๋ยวจะ
อืม
ค่ะ
อัปเดตรายละเอียดแต่มันมีอย่างนี้คุณอิสรีคุณปิยพัฒน์ท่านผู้ฟังครับเศรษฐกิจกัมพูชาเนี่ยก็ต้องบอกว่าดีวันดีคืน
ค่ะ อืม
อืม
นะครับผมมีตัวเลขล่าสุดจากธนาคารโลกที่จะมา นำเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างไรบ้างแต่ภาพรวมๆเขาดีขึ้นมากอัตราตัวเลขคนจนเนี่ยเขาลดลงไปเยอะเลยนะคำว่าคนจนท่านผู้ฟังครับธนาคารโลกเวลาเขาวัดเนี่ยเขาเขาวัดว่ากำลังซื้อ
ค่ะ
นะครับของคนคนนั้นเนี่ย ถ้าคนไหนมีกำลังซื้อน้อยกว่าวันละหกสิบหกบาทนิดๆหกสิบหกบาทห้าสิบตังค์คือหนึ่งเหรียญเก้าสิบเซนต์ นะครับแต่เป็นกำลังซื้อนะครับไม่ใช่เอา
ค่ะ
จี ดี พี มาหารด้วยจำนวนคนแต่เทียบกำลังซื้อ
ค่ะ
อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังในรายการว่าเวลาเราพูดถึงกำลังซื้อหรือ พี วี พี เนี่ย คนในกลุ่ม ซี แอม วี รวมถึงไทยด้วยเนี่ยเราต้องสามคูณสี่คูณห้าคูณเพราะว่าหนึ่งบาทของเราหรือหนึ่งดอลลาร์ในประเทศไทยเราเนี่ยเราซื้ออะไรได้เยอะแยะมากมายกว่าในสหรัฐอเมริกา นะครับนี้ตัวเลขล่าสุดครับอันนี้จะเป็นคำถามนะครับตัวเลขล่าสุดของกัมพูชาเนี่ยก็ปรากฏว่าตัวเลขคนที่มีรายได้ต่ำกว่าวันละหกสิบหกบาทเศษหรือเดือนละ
ค่ะ
สองพัน บาทเศษเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับเขาเคยอยู่ที่สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ตอนนี้เขาลดลงไปเหลือ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่าคนทั้งประเทศวันนี้มีคนเพียง สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มีรายได้น้อยกว่าเดือนละ สองพัน
อืม
นะ
ค่ะ
คำถามคืออย่างนี้ครับประเทศไทยเราเนี่ยวันนี้ประเทศไทยเรามีคนจนที่มีรายได้น้อยกว่า สองพัน บาทต่อเดือนเนี่ย สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคุณอิสริคุณพัฒน์ก็ค่อนข้างสูงเนาะ
อืม
อืม
ค่ะ
สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คำถามคือว่าในกลุ่ม ซี เอ็ม วี เนี่ยไทยเราจนน้อยคนจนน้อยที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับ ซี เอ็ม วี เนี่ย ใช่หรือไม่นะครับก็อันอันที่หนึ่งคือคนไทยเราเนี่ยคนจนน้อยกว่าทุกประเทศเลย
อืม
A choice A
ค่ะ
choice ที่ B คือคนไทยเรา จนน้อยกว่าบางประเทศเท่านั้นเองมีบางประเทศในกลุ่ม ซี เอ็ม วี ทำดีกว่าเรา
อืมเทียบเฉพาะ
นะครับทำ
อืม
ในกลุ่มซีแอล
ของรางวัลก็
เอ็ม วี นะคะ
A กับ B เท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ A กับ B เท่านั้นเอง
ค่ะอ่ะส่ง
ค่ะ
ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือ
เอสเอ็มเอส กันมา
A นี่คือไทยชนะทุกประเทศอ่ะคนจนน้อยกว่าเพื่อน ข้อ B คือไทยยังไม่ชนะนะบางประเทศชนะประเทศไทยของรางวัลเนี่ยยังไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวผมจะหาซื้อของฝากน่ารักน่ารักจากกัมพูชาไปสามรางวัลเดี๋ยวขอ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ดูชื่อก่อนว่าคนได้เป็นผู้ชายผู้หญิง
เดี๋ยวลุ้นลุ้นกันนะคะว่าของรางวัลจะเป็นอะไรแล้วผู้โชคดีจะเป็นท่านไหนนะคะ
อ๋อ แสดงว่าของรางวัล customize เลยนะคะอาจารย์
ครับ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวดูชื่อเดี๋ยวทีมงานเดี๋ยวคุณขวัญส่งมาแล้วผมดูให้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงกี่ท่าน เอส เอ็ม เอส ไปที่เบอร์อะไรนะครับ
ค่ะ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้านะคะตอบ
ค่ะ
A หรือ B แล้วก็บอกชื่อที่อยู่มาด้วยนะคะ
ครับเมื่อวานนี้ผมมาถึงที่นี่แต่เช้าเลยนะครับขึ้นเครื่องบินมาลงแต่เช้าก็บอกว่าเดี๋ยวนี้การเดินทางระหว่างกรุงเทพพนมเปญนั้นสะดวกสบายไฟลท์เยอะไปหมดแล้วก็สนามบินเอ่ยตมเอ่ยที่นี่ก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
คล่องแป๊บเดียวผมใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีที่สนามบินออกมาได้เรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
นะครับแล้วท่านที่จะมากัมพูชานี่ก็เรียนว่าไม่ต้องเปิดโรมมิ่งมาจากเมืองไทยหรอก มาซื้อซิมเอาที่นี่ถูกกว่าเยอะแล้วก็เนี่ยดูสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่
ค่ะ อืม
Facebook Live ขณะนี้ก็แข็งแรงดี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็แข็งแรงดีทีนี้ตกใจเมื่อวานนี้คุณอิสรีคุณพิพัฒน์ผมหลงวันผมนึก
อืม
ทำไมคะ
ว่าเป็นวันจันทร์ มาถึงก็นั่งรถเอ๊ะทำไมถนนตอนเช้าผมมาถึงประมาณสัก แปดโมงเศษๆเองอะฮะ
ค่ะ
เอ๊ะทำไมถนนหนทางมันโล่งผิดปกติ
ค่ะ
ดูโล่งเชียว
พรรคพวกที่นี่บอกว่า พรรคพวกบอกว่าหลงวันแล้ววันนี้วันอาทิตย์บอกอ๋อเลยอ๋อแต่พอตอน
อืม ดีนะคะไปขึ้นเครื่องถูกวันเนี่ยค่ะ
ตอนสายๆเริ่มเที่ยงเที่ยงเย็นๆนี้ต้องบอกว่าติดจริงๆติดจริงๆ
อื
ค่ะ
ม
นะครับรถราคึกคักเศรษฐกิจคึกคักนะครับอันนั้นก็เป็น
ค่ะ
เป็นภาพที่ได้สัมผัสเบื้องแรกแต่ว่าอีกอันที่เห็นคุณอิสรีคุณยพัฒน์ท่านผู้ฟังครับเห็นเครนก่อสร้างเห็นตึกก่อสร้าง
อืม
อืม
ต่างๆนานาเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดผมมาเฉลี่ยทุกสองเดือนนะกัมพูชาเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มาทุกครั้งก็จะเห็นตึกใหม่ๆเกิดขึ้นทุกครั้ง
อืม
อันนั้นคือภาพที่เกิดขึ้น
อืม
ซึ่งสอดคล้องกับตัวเลขธนาคารโลกท่านผู้ฟังครับธนาคารโลกเขาเพิ่งเปิดเผยตัวเลขเกี่ยวกับภาพรวมของกัมพูชาออกมา
ค่ะ
เขาก็บอกอย่างนี้ครับวันนี้ต้องบอกว่ากัมพูชาเนี่ยเข้าเข้า สู่การเป็นประเทศรายได้ปานกลาง ขั้นต่ำเนี่ย มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองปีที่ผ่านมาแล้วนะครับเพราะว่าคนของเขาเนี่ยมีรายได้ทะลุ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดสิบ เหรียญไปเรียบร้อยแล้วเหตุผลที่ทะลุขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับก็เพราะว่าการเติบโตทางด้านภาคสิ่งทอนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวซึ่งตัวเลขล่าสุดการท่องเที่ยวนั้นกัมพูชาก็ทะลุห้าล้านไปเรียบร้อยแล้ว นะครับถ้าดูย้อนหลังไปยิ่งน่าสนใจท่านผู้ฟังครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยนะครับยี่สิบปีเศษตรงนั้นเนี่ยกัมพูชาเติบโตเฉลี่ย เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสอง ปีตรงนั้นนะครับเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
นี้ถือว่าสูงมาก สูงเป็นที่หกของโลกเลยนะครับปีที่แล้วเนี่ยเติบโตเฉลี่ยประมาณ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับก็ลดลงไปเล็กน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับการเติบโต ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่อย่างไรก็ตามธนาคารโลกก็คาดว่าปีนี้และปีหน้าเนี่ยกัมพูชาน่าจะเติบโตที่เฉลี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องนะครับแม้ว่าการส่งออกสิ่งทอนั้นอาจจะชะลอตัวบ้างแต่ว่าการใช้จ่ายของภาครัฐที่เพิ่มขึ้นรวมทั้งภาคก่อสร้างที่บูมมากขณะนี้ในกัมพูชาเนี่ยก็จะช่วยส่งให้กัมพูชาเติบโตเฉลี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไปอีกสองปี และอย่างที่บอกความยากจนเนี่ยคุณอิสรีบุญพัฒน์ครับที่บอกว่าคนมีรายได้ต่ำกว่า สองพัน บาทเอ่อหมายถึงกำลังซื้อต่ำกว่า สองพัน บาทต่อเดือนเป็นคนยากจนเนี่ย
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตัวเลขตรงนี้ยังอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะเกือบครึ่งประเทศอ่ะ
อืม
คุณอิสรีคุณปิยพัฒน์เป็นคนที่มีรายได้ต่ำกว่า
อืม
สองพัน บาทต่อ ต่อปีต่อต่อต่อเดือนต่อคนเนี่ยนะครับแต่ตัวเลขล่าสุดคือตัวเลขที่คำนวณมาล่าสุดคือ
ค่ะ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยตัวเลขนี้ลดลงไปเหลือแค่ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ก็ถือว่าดีนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆแล้วเนี่ยกัมพูชาเขาเขาเรียกว่าเขามีเป้าหมายในการพัฒนาที่ว่า Millennium Development Goal เนี่ย เอ็ม ดี จี เนี่ยนะครับเขาตั้งเป้าว่าเขาจะลดคนจนที่ว่ามีรายได้ต่ำกว่า สองพัน เนี่ยให้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีสองพันห้าสิบสอง
ค่ะ
แล้วเขาก็ทำได้นะครับแต่ว่า
อืม
อืม
ประเด็นอยู่อย่างนี้ครับท่านผู้ฟังครับแม้ว่าวันนี้อัตราส่วนคนจนเนี่ย จะลดลงไปเยอะมากแต่ว่าก็พ้นขีด สองพัน บาทขึ้นมานิดเดียว นะครับเพราะฉะนั้นคนกัมพูชา สี่ล้านห้าแสนคนก็ยังถือว่ายังเป็นเขตใกล้จนอยู่เขาใช้ว่าคำว่า near poor นะคุณอิสรีคุณนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือเพิ่งพ้น สองพัน บาทอำนาจซื้อพ้น สองพัน บาทมานิดเดียวนะครับยังยังถือว่ายังก็ยังไม่ยังมีคนจนคนคนใกล้จนใช้คำนี้กันคนใกล้
ค่ะ
อืม
จนค่อนข้างเยอะ นอกนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น
อาจารย์คะ
ครับ
ค่ะแต่ก็มีชาวกัมพูชาจำนวนมากที่มาทำงานในประเทศเพื่อนบ้าน หนีเส้นความยากจนตรงนั้น
ใช่ใช่ เขาก็ส่งรายได้กลับไปการที่คนกัมพูชากลับมาทำงานที่บ้านเราส่งรายได้กลับไปรายได้เขาก็เพิ่มมากขึ้นนะครับครอบครัวเขามีรายได้มากขึ้นทั้งหมดที่มันถูกคำนวณหมดนะครับมันถูกคำนวณหมดมันก็จะเป็นการรายได้ที่ส่งกลับมาก็เหมือน
ค่ะ ค่ะ
Philippines ที่คนส่งรายได้กลับบ้านเยอะแยะ
อืม
เป็นล้านล้านบาทต่อปีก็ทำให้พวก
ค่ะ
จี ดี พี มากขึ้นเวลาไปคำนวณจาก จี ดี พี คำนวณต่อเป็นกำลังซื้อมันเลยมากขึ้นไปด้วยครับ
อืมค่ะ
นะครับแต่ทีนี้ตัวเลขอื่นๆที่น่าสนใจนะคุณอิสรีมีพัฒน์ไม่ไม่ลงตัวเลขมากเดี๋ยวมันจะหนักเกินไปครับเช้าวันจันทร์ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการศึกษาต่อในระดับต่างๆของนักเรียนกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นตัวเลขอัตราการเสียชีวิตของทารกแรกเกิดอะไรทั้งหลายเนี่ยต้องบอก World Bank ต้องบอกว่ากัมพูชาทำได้ดีมาก
อืม
ทุกอย่างมีพัฒนาการอย่างเห็นได้ชัด นะครับอันนั้นก็ต้องดีใจกับเพื่อนกัมพูชาด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องจับตามองอย่างเดียวแล้วครับว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นกลางปีที่ถึงนี้รวมถึงการเลือกตั้งปีหน้าเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นจะผ่านไปได้อย่างเรียบร้อยสงบหรือไม่นะครับท่านสมเด็จฮุนเซนจะครองอำนาจต่อไปหรือว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่หลายฝ่ายคนกัมพูชาที่ผมรู้จักเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ต้องเรียนท่านผู้ฟังว่าก็เขาคาดการณ์ว่าสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนนี่นี่ชื่อเต็มของท่านนายก
ชื่อเต็ม
ค่ะ
ฮุนเซนเนี่ย
<laughs> ค่ะ
ใช่ก็คงจะครองอำนาจต่อไปคงจะไม่มีอะไรสะดุดหยุดหมดนะครับก็ใช่ครับปีนี้ท่านอายุหกสิบหกแล้วนะสมเด็จฮุนเซนเนี่ยอีกถ้าครองตำแหน่งไปอีกห้าปีก็คือจะเป็นช่วงหกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบสอง
อืม ที่เปลี่ยนแปลง ค่ะ
นะครับแล้วก็นับถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วสามสิบสองปี ถือเป็นนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในตำแหน่งยาวนานที่สุดในโลกถ้าต่อไปอีกห้าปีนี่ก็จะจบที่สามสิบเจ็ดปี
อืม
ค่ะ
คงหาคนทำลายสถิติยากนะคุณอิสรีคุณพิยพัฒน์ครับ
ค่ะ ก็เรื่องการรักษาอำนาจก็สามารถทำได้เหนียวแน่นนะคะแล้วก็มีการเจรจากับหลายๆฝ่ายที่น่าจะส่งผลทำให้ยุคต่อไปก็ยังคงเป็นยุคของคุณฮุนเซนนะคะ
ครับนั่นก็ก็เป็นเรื่องของการเมืองของเขาแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับทีนี้
ค่ะ
อันเมื่อวานนี้ผมไปเจอเคล็ดลับไปเจอร้านอาหารนะครับแล้วก็อยากจะเอาเคล็ดลับมาสู่ท่านผู้ฟังที่ทำร้านอาหารหรือทำ
อืม
เอส เอ็ม อี อะไรเงี้ยผมไปเจอคนคนหนึ่งเป็นคนเกิดที่
ค่ะ
Malaysia คุณอิสรีมิยพัฒน์ครับ
ค่ะ
ชื่อปีเตอร์แล้วก็ไปได้สัญชาติอยู่แคนาดา ไปทำธุรกิจคอมพิวเตอร์อยู่ที่แคนาดา
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีอุปสรรคชีวิตคือกลับมาเยี่ยมคุณพ่อแล้วคุณพ่อก็เสียชีวิตคุณพี่ก็เสียชีวิตอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ก็แสวงหาที่ท่องเที่ยว
อืม
เอ่ออยากจะแบบว่าลี้ภัยอ่ะคือแบบว่าลี้พักใจหน่อย
อืม
กรุงเทพก็ไปบ่อยละเสียมเรียบก็ไปบ่อยละไปบ่อยสุดท้ายเขาก็บอกมามาโป๊ะเชะที่พนมเปญที่เขาไม่เคยมา
อืม
นะครับปรากฏว่าเขามาเขาก็เจอเอ่อเจอเพื่อนที่แบบถูกใจกันก็เลยลองอยู่ที่นี่ได้ทานอาหารฝีมือแม่เพื่อนที่นี่
อืม
แล้วเขาก็ตั้งร้านอาหารขึ้นมาเพราะว่าปรากฏว่าแม่เพื่อนเนี่ยเอ่อเป็นคนทำอาหารอร่อยมาก ก็เลยออกสตังค์ให้แม่เพื่อนทำร้านอาหารนะครับผมเนี่ยไม่รู้จักร้านนี้เพื่อนฝูงไม่รู้จักแต่ว่าเราก็เช็คจากพวกเว็บไซต์ต่างๆที่เขาแนะนำร้านอาหารกัมพูชาเพราะว่าอย่างที่เคยเล่าให้ฟังในรายการคุณอิสรีคุณยพัฒน์ว่าอาหารกัมพูชาคนไทยจะไม่ค่อยชอบหรอก
ค่ะ
เพราะว่ารสชาติมันจะเนียนๆนวลๆคนไทยส่วนใหญ่ชอบรสจัดนะคนที่ชอบอาหารกัมพูชาคือคนที่ไม่ทานเผ็ดเลยอ่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
จะชอบแล้วก็ไม่ชอบทานอาหารรสจัดคือไม่เปรี้ยวไม่อะไรเลยเนี่ย
อืม
สบายๆชอบอาหารกลางๆเนี่ยถึงจะทานได้คนไทยร้อยละเก้าสิบเก้าเนี่ยจะไม่ค่อยชอบอาหารกัมพูชา
<laughs> ค่ะ
แต่ทีนี้น่าตกใจคือร้านที่ว่าเนี่ยนะครับเอ่อปรากฏว่าฝรั่งมังค่าเนี่ยให้เรตติ้งเยอะมาก
อืม
อืม
นะครับในเว็บไซต์ที่ที่ฝรั่งเขาเรตติ้งเนี่ยเราก็ไปเข้าไปดูในร้านนี้ เป็นร้านเล็กๆจุมีสักสิบโต๊ะโต๊ะเล็กๆโต๊ะละสองคนก็จุได้ประมาณยี่สิบคน
ค่ะ
นะครับแม่ครัวก็เป็นเหมือนกับสุภาพสตรีเป็นชาวบ้านธรรมดาแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสออกมาคุยกับเรานะครับแล้วผมก็สั่งอาหารผมทานผมก็ก็อาหารเนี่ยรสชาติกลางๆแบบกัมพูชาจะถือว่าทำได้ค่อนข้างดี รสชาติเนียนนวลคุณภาพของดี แต่ผมเห็นเจ้าของร้านมีมียุโรปคือระหว่างที่นั่งทานเนี่ยคุณสิงห์มีพัฒน์ครับเราจะเห็นคนยุโรปคนจีนคนญี่ปุ่นเข้ามาทานไม่ขาดสาย
อืม
อืม
มากันเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วหลายคนก็เป็นคนลักษณะเป็นเป็น
เป็นกลุ่มต่างชาติ ค่ะ
ใช่ เป็นฝรั่งที่นั่งทำเหมือนเรารู้เลยว่าเป็นเป็นลักษณะ expat ที่อยู่ในกัมพูชาที่เดินมา
อืม
แต่งตัวสบายๆมาถึงมียกมือไหว้สวัสดีแม่ครัวมีอะไรต่อมีอะไร
<laughs> ค่ะ
การสั่งก็สั่งแบบจานสองจานกินสบายๆเหมือนกับว่าคุ้นเคยร้านนี้มาก
อืม
ค่ะ
ผมก็นั่งนั่งคุยกับทีมงานว่าเอ๊ะทำไมร้านนี้ถึงมีคนมาเยอะขนาดนี้
อืม
นะครับปรากฏว่าสักพักมียุโรปโต๊ะใหญ่ประมาณสิบคนเข้ามานั่งคุณชริ
อืม
แล้วผมก็เห็นคุณปีเตอร์เนี่ยซึ่งยังไม่ยังไม่ได้คุยกันนะ
ค่ะ
เขาไปยืนหัวโต๊ะ สิ่งแรกที่เขาบอกเลยว่าเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ร้านเขานะ
ค่ะ
อืม
อาหารเขาเนี่ยเป็นอาหารกัมพูชาขนาดแท้
อืม
เขาเชื่อว่าท่านที่มาทานร้านเขาวันนี้ยังไม่เคยทานอาหารกัมพูชากัน เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านเนี่ยจะเข้าสู่โลกใหม่ของรสชาติอาหารขอให้เปิดใจกว้าง รสชาติมันไม่เหมือนอาหารที่คุณทานทุกวันที่ยุโรปหรอก
อืม
อืม
อ่า เปิดประโยคมาน่าสนใจนะ
ว่ามี introduction
ต้องต้องเปิดตัว
ใช่เปิดมาอย่างนี้เลยนะ
<laughs> ค่ะ
ใช่แล้วเขาก็แล้วเขาก็เปิดเมนูว่าของเขาเนี่ยมีอะไรดีบ้างอาหารเขาดียังไงเช่นหมูเขาไปหมักยังไงเนื้อเขาหมักอย่างไรจานนี้มีจุดเด่นอะไรเขาอธิบายอยู่ไม่กี่จาน
อืม
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วประโยคเด็ดตรงนี้คุณเจริญพัฒน์ก็บอกว่าคุณเลือกเลย คุณสั่งเลยสั่งอาหารมาเลย
อือฮะ
อืม
ค่ะ
แต่เขาเนี่ยรู้ใจนักท่องเที่ยวนะไม่มีอะไรที่จะแย่ไปกว่าสั่งอาหารที่ตัวเองไม่ชอบ
อืม
อืม
ทานแล้วไม่อร่อยทานจบแล้วต้องจ่ายสตางค์
อืม
อืม
อ่า
เออประโยคนี้ถูกใจเรานะเขาพูดอย่างนี้ต่อเขาบอกว่าเพราะฉะนั้นยูสั่งเลยนะคุณสั่งเลยนะสั่งอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณอยากทานแล้วถ้าทานแล้วไม่ชอบปั๊บคืนได้ทันที
ค่ะ
โดยเขาไม่เก็บสตางค์
อืม ค่ะ
อืม
ก็แบบ
แม่
แล้วเขาทำไงรู้ไหมครับ
นักท่องเที่ยวสามารถลองได้เลยตามใจเลย
ใช่เขาบอกคุณสั่งแบบไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยถ้าคุณทานแล้วคุณพบว่าไม่ชอบคุณหยุดทานเลยนะ
เออ
อืม
คืนเราเราไม่เก็บสตางค์คุณไม่เก็บ้เลย
โอ
ค่ะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวคนหนึ่งก็ถามผมก็หูผึ่งเลยผมก็นั่งอยู่โต๊ะติดกันผมก็หูผึ่งเลยนักท่องเที่ยวคนหนึ่งก็ถามอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังครับ
อาจารย์คะ เขาถามว่าอะไรเดี๋ยวขอเบรกไว้ก่อนได้ไหมคะ
ครับผม
อืม
อุบไว้ก่อน
ได้เลยครับ
เดี๋ยวมาบอกช่วงหน้านะคะอาจารย์
ได้ครับ
ค่ะพักสักครู่ค่ะ
สักครู่ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของ Good Morning ASEAN นะคะคุณผู้ฟังคะเมื่อสักครู่ยังค้างเอาไว้ที่เอ๊ะเขาถามว่าอะไรยังไงแต่ว่าก่อนที่จะไปฟังว่าเขาถามว่าอะไรเรามาทวนคำถามของเราอีกสักครั้งดีไหมคะอาจารย์คะ
ได้ครับเส้นแบ่งคนจนธนาคารโลกเขาใช้แบ่งที่คนที่มีรายได้หรือมีกำลังซื้อใช้กำลังซื้อแล้วกันนะครับน้อยกว่า
ค่ะ
สองพัน บาทต่อเดือนเนี่ยเมืองไทยตอนนี้มี สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ดีกว่ากัมพูชาถึงแม้ว่าจะลดลงมาเยอะแล้วแต่ก็ยัง
ค่ะ อืม
มีคนจนเยอะกว่าไทยที่ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คำถามคือว่าระหว่างคนไทยกับคนในประเทศ ซี แอล บี ทั้งหมดเนี่ยนะครับคนจนประเทศไทยเนี่ยน้อยที่สุดคือชนะทุกประเทศจริงหรือไม่นะครับข้อ A คือน้อยที่สุดข้อ B คือมีบางประเทศคนจนน้อยกว่าคนไทย
อืม
A หรือ
ค่ะ
ค่ะ
B ของฝากจากพนมเปญสามรางวัลรอท่านอยู่ครับ
ค่ะเลือกคำตอบที่คุณผู้ฟังคิดว่าเอ๊ะน่าจะเป็นข้อนี้แหละเลือกเสร็จแล้วส่งชื่อที่อยู่มาที่ เอส เอ็ม เอส ของเรานะคะที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า แล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าคุณผู้ฟังท่านไหนจะเป็นผู้โชคดีได้รับของฝากจากพนมเปญจากอาจารย์เกษมสันต์นะคะยังไม่ได้ซื้อแต่ว่าเดี๋ยวจะเลือกให้เหมาะสมนะคะเดี๋ยวมาติดตามกัน่ได้ว่าเป็นอะไร
ใช เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นชื่อก่อนใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะเมื่อสักครู่ค่ะ
แต่ที่เราเราเราเล่าเทคนิคการขายใช่
ค่ะค่ะ
ว่าร้านอาหารเนี่ยก็คือผมว่าคนไทยที่เล่าเรื่องนี้เพราะอยากให้ร้านไทยเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้กับลูกค้าต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะในมุมกลับกันลูกค้าต่างประเทศเวลาทานอาหารไทยก็บางคนรู้สึกว่ามันรสจัดไป
อืม
มันเผ็ดไปอะไรเงี้ยนะครับแต่กี้แต่ผมเล่ามาถึงตอนที่เรียกว่าคุณปีเตอร์ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาบอกลูกค้าบอกสั่งเต็มที่เลยถ้าคุณไม่ชอบคุณคืนได้เลยนะครับลูกค้ายุโรปคนหนึ่งก็เลยสวนมาอ้าว
ค่ะ อืม
คือแล้วร้านทำยังไงอ่ะคือแล้วไม่ต้องเสียสตางค์ด้วยคุณจะอยู่ได้อย่างไร
อืม
ค่ะ
คุณปีเตอร์ตอบอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังครับผมฟังแล้วก็ขนลุกอ่ะผมต้องเดินไปสัมภาษณ์เขาต่อเลยเขาบอกว่า คนกัมพูชายังมีคนจนอยู่เยอะเพราะฉะนั้นอาหารที่คุณไม่ทานเนี่ยเดี๋ยวเราจะตัดส่วนที่มันไม่สะอาดออก
อืม
โอ
เราจะเก็บให้ดีแล้วตอนเย็นเราจะอุ่นแล้วก็ไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ต้องการอาหาร
้
อ
โอ้มีแนืวคิด
แล้วทำอย่าง
ม
ที่
นี้มาโดยตลอด
ค่ะ
สุดยอดนะครับ
อืม
ค่ะ
สุดยอดนะครับ
โอ้โห
แม่
คือคืออาหารทั้งหมดที่ที่แขกไม่ทานคือทานแล้วไม่ชอบรู้สึกเข้ารสไม่ได้เขาเก็บเลยแต่เขาบอกเขาจะตัดส่วนที่สกปรกทิ้งไปนะแล้วก็ฟรีซให้ดีพอตอนเย็นจะอุ่นจะอุ่นแล้วก็ไปแจกจ่ายคนที่ต้องการเขาทำอย่างนี้มาตั้งแต่วันแรกที่เริ่มตั้งร้าน
อืม ดู ฟังแล้วดูมี
อืม
story ที่แบบมีคุณค่าขึ้นไปอีก
โอ้พูดแบบนี้
อืม
ใช่ครับพูดแบบนี้ปั๊บโต๊ะข้างๆผมที่เป็นยุโรปสิบคนสั่งกันกระหน่ำเลย
ค่ะ โอ
แล้วปรากฏว่าก็ทานได้เพราะว่าอาหารกัมพูชาอย่างที่บอกรสชาติไม่เผ็ดมาก
้ ค่ะ นวลนวล
คนกัมพูชาก็ทานได้ใช่แล้วแล้วเกิดคุณปีเตอร์เจ้าของร้านก็มาอธิบายว่า
ค่ะ อืม
อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเพราะผมไปสัมภาษณ์เขาผมถามเขาบอกว่า เอ่อพูดตรงๆนะคนไทยเนี่ยผมทานอาหารกัมพูชามาหลายร้านแล้วนอกจากร้านที่ชื่อใบตาลหรือที่ชื่อว่าเถลิบสำหรับในภาษากัมพูชาเนี่ย
ค่ะ
รสไม่แซ่บแหละคนไทยไม่ชอบไม่รู้จะแนะนำให้คนไทยไปกินร้านไหนดี
ค่ะ
อืม
เขาบอกอ้าว มาเลยเพราะอาหารร้านเขาเนี่ยเขาตั้งใจทำขายฝรั่ง
อืม
นะครับขายญี่ปุ่นขายจีนซึ่งเยอะมากมาทานแบบว่าสบายเลยไม่ต้องไม่ต้องปรุงไม่ต้องเผ็ดอะไรเลยแต่ถ้าบอกเป็นคนไทยมาแล้วบอกบอกมาจากพวกเราเนี่ยนะครับ
อ่า
ก็บอกคุณจะเอาเผ็ดระดับไหนอะ
อืม
อ่า
ศูนย์ถึงสิบวันนี้เขาทำระดับเผ็ดศูนย์ แต่คำว่าสิบเนี่ยไม่ใช่สิบกัมพูชาหรือสิบเยอรมันนะแต่มันสิบประเทศไทยเขาทำได้หมดนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อ๋อ
ท่านผู้ฟังถ้ามาเที่ยวกัมพูชาเนี่ยนะครับเวลาไปร้านกัมพูชาเนี่ยบทเรียนอันที่หนึ่งก็คือว่าบอกเขาหน่อยว่าหนึ่งเราเป็นคนไทยเราไม่ชอบทานหวาน
อืม
ค่ะ
คนกัมพูชานี่จะทานออกติดหวานหน่อย
ค่ะ
อันที่สองขอเผ็ดแบบคนไทยนะครับหรือถ้าจะมาร้านของคุณปีเตอร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปขึ้นเว็บไซต์ให้เดี๋ยวจะยังไม่ได้ให้ดาวเขาแต่ว่าคิดว่าน่าจะได้ถึงสี่ดาวเลยทีเดียวร้านนี้
ค่ะ
อืม
นะครับอันนั้นอันนั้นเป็นเทคนิคการขายที่อยากให้คนไทยเราดูเราผมว่าถ้าเราคุยกับลูกค้า
ค่ะ อืม
นะครับผมเห็นแล้ววิธีการที่คุยกับลูกค้าทุกโต๊ะเป็นอะไรอย่างไรรักษาคุณภาพวัตถุดิบได้ได้สม่ำเสมอเรตติ้งในในพวกไอ้ทริปเอ่อพวกที่เว็บไซต์ฝรั่งที่เขาเน้นเรื่องการ
ค่ะ
สำหรับร้านนี้ต้องบอกว่าสูงจริงๆแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
สองชั่วโมงที่ผมอยู่ที่ร้านเนี่ยคนเข้ามาตลอดเวลาอยากให้คนไทย โดยเฉพาะท่านที่ทำร้านอาหารเนี่ยได้มีแบบนี้บ้างได้มีแบบนี้บ้างนะครับ
อืม ค่ะก็เปิดตัวอย่างจริงใจนะคะแล้วก็เอาใจลูกค้าด้วยอยากจะให้ทุกคนมีความสุขนอกจากนั้นก็มีแนวคิดในการที่จะให้คืนกับสังคมหรือว่าช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสด้วยนะคะ
ครับ มีคอนเซ็ปต์อีกร้านหนึ่งที่ไปเจอมาน่าจะเป็นไอเดียสำหรับท่านที่ทำหมูกระทะอยู่คุณเอชรีคุณวิจพัฒน์
ค่ะ อืม
ค่ะ
หมูกระทะบ้านเราเป็นกระทะโค้งๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
ผมไปเจอร้านหนึ่งเป็นร้านวัยรุ่นมานะครับเข้าเตาขนมครกมาทำอ่ะไอไอไอเตาที่ใส่ขนมครกที่หยอดขนมครกอ่ะ
ฮะ ค่ะ
นะครับเขาแทนที่จะเป็นเตาโค้งๆใหญ่ๆปิ้งมาเขาเอาเตาขนมครกมาแล้วก็มีพวก
อืม
อาหารทะเลบ้างเนื้อบ้างไก่บ้างหลากหลายเนี่ยมาให้หยอดขนมครก ก่อนหยอดก็จะมีน้ำมันพืชทามีเนยมาทาแล้วใครอยากทานอะไรก็หยอดลงไป
อืม
นะครับแล้วก็เพื่อเพิ่มสีสันก็มีไข่นกกระทามาให้หยอดใส่เพิ่ม
อืม
มีชีสมาให้ใส่เพิ่มมีผักสดมาให้ใส่เพิ่มปรากฏว่าเด็กๆทานกันแน่นร้าน
อืม
ทานกันเยอะจริงๆนะครับเป็นเป็นภาพที่แบบว่าเข้าไปแล้วตกใจที่แรกเห็นหน้าร้านก็เล็กๆนะครับแต่พอเข้าไปปรากฏว่าเป็นความสนุกของของวัยรุ่น
อืม ค่ะ
นะครับท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับหมูกระทะอยู่ลองไปประยุกต์ใช้นะผมว่าถ้าทำไฟดีๆคือร้านนี้ไฟอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นเตาขนมครกดีๆแล้วทำหั่นอาหารชิ้นเล็กนิดนึงผักชิ้นเล็กหน่อยนึงนะครับหยอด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 ลงไปแล้วเขาประยุกต์ต่อนะ
อืม ค่ะ
พอทำเสร็จเขาให้ทานแบบแบบ Vietnam ด้วยคือไม่ได้ไม่ได้ตักเข้าปากใช้ผักห่อ
ค่ะ
อ๋
อ๋อ
มีผักสดพวกผักกาดหอมมาอะไรสมมติว่าคุณอิสรีใส่ใส่เนื้อ
อ ค่ะ
ใส่ชีสใส่ไข่นกกระทาไปใช่ไหม
ค่ะ
พอพอพอสุกเสร็จเอาช้อนตักมาแบบเราแค่ขนมครกเลยนะฮะตัก
อืม
อืม
เสร็จไปเอามาใส่ที่ผัก
ก็ห่อห่อ
ห่อผักแล้วก็มีน้ำจิ้มทั้งรสจัดกับรสไม่จัดให้
โอ
โอเคค่ะ
รับป้ระทานคือ
โอ
คนเวียด้นามเนี่ยเวลาทานจะใช้วิธีห่อผักเสมอแบบนี้
ค่ะ
กลายเป็นว่ากลายเป็นไปกลายเป็นเทรนด์ของเมืองขึ้นมาเลยนะตอนนี้
อ่าฮะ
อืม
อาจารย์นะคะ
สนุกสนานคน
แปลว่าร้านหมูกระทะอันนี้เนี่ยคือไม่ได้มาเป็นชิ้นๆแบบเต็มเต็มเต็มเหมือนอย่างของบ้านเราแต่เขาหั่นทำมาเป็นชิ้นเล็กๆซอยแบบ
เล็ก
ชิ้นค่อนข้างเล็ก
สับ
ๆอ๋อ
ใช่ชิ้นค่อนข้างเล็กมา
ๆ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่สมมติถ้าจานรวมมิตรก็จะเป็น
อืม
เนื้อเนื้อสองส่วนหมูหนึ่งส่วนไก่หนึ่งส่วนหมักมาคนละแบบหมักแบบเครื่องเทศแบบพนมเปญหมักแบบพริกหมักแบบอะไรเงี้ยนะฮะนี่
อื ม โอ้น่าทาน
น่าสนใจ
จานหนึ่ง
ค่ะอาจารย์คะแล้ว
ส่วนใครอยากทานพวกซีฟู้ดครับ
ค่ะ แล้ววัดวัสดุของตัวเตาขนมครกเนี่ยนะคะคือทำมาจากอะไรอะคะหมายถึงว่าเป็นดินหรือว่าเป็นเป็นเหล็กอลูมิเนียมแบบที่เราเห็นกันเป็นเหล็กแต่เป็นรูๆใช่ไหมคะ
เป็นเหล็กครับ เป็นเหล็กครับเป็นเป็นเตาขนมครกหนักๆแบบบ้านเราเลยใช่ครับเป็นเตาขนมครกหนักๆแบบบ้านเรา
อ๋อค่ะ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  อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็คือคือถามว่าอาหารรสชาติเป็นไงก็คือเป็นความสนุก เหมือนคนไทยที่ทานไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะไม่ว่าจะทานสุกี้เนี่ย
อืม
คือการที่เราได้ปรุงเองแต่งน้ำจิ้มเองสุกมากสุกน้อยเองเนี่ยมันทำให้ตัดปัญหาเรื่องของไม่ถูกใจทิ้งไปซะ นะครับเพราะฉะนั้นจิตวิทยาในการขายอาหารตรงนี้ถือว่าเนื่องจากคุณคุณเป็นคนปรุงเองไง
ค่ะ อืม
ใช่ไหมสุกสุกมากสุกน้อยเหนียวเนื้อเหนียวเนื้อไม่เหนียวเนี่ยคุณบ่นไม่ได้เพราะคุณคุณเป็นคนปิ้งเอง
ค่ะ ปิ้งเองทำเอง <laughs> ค่ะอืม
เอง น้ำจิ้มคุณก็แต่งเองใช่ นะคำใหญ่คำเล็กคุณบ่นไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็จะจะจะชอบแบบนี้แต่วันนี้ผมที่เอามาเล่าก็เห็นเป็นสีสันดีแล้วเมืองไทยผมยังไม่เคยเห็นเนาะ
ค่ะ
ให้ใช้เตาขนมครกทำเห็นเพื่อนกัมพูชาบอกว่าก็เริ่มมีหลายร้านแล้วนะเดี๋ยวนี้ที่ใช้เตาแบบนี้มาทำกันเป็น
ค่ะ
อืม
ที่เป็นที่นิยมมากขึ้นเป็นที่นิยมมากขึ้น
อืม ค่ะ
ดูแบบน่ารักน่ารักได้ทำเองและที่สำคัญคือไม่ต้องกินแบบปริมาณเยอะเกินไปมีผักเยอะด้วยนะคะ
ครับ ใช่เขาหั่นเล็กๆแล้วก็จะใส่จะใส่หอมหัวใหญ่ใส่แครอทใส่แตงกวาอะไรก็มีหลากหลายแล้วก็มีเครื่องเคียงประมาณว่าคือเน้นผักเยอะนิดนึงแล้วก็มีผักดองมาให้ทาน
ค่ะ อืม โอ
นะครับแล้วก็มั้นมันก็ไม่มันมากจนเกินไปเพราะเราแต่ละคนก็จะมีเบ้าของตัวเองถูกไหม
ค่ะ
ค่ะ
เราตอนเราไปกันสมมติว่าคุณคุณพิยพัฒน์ก็จะมีสามเบ้าของตัวเอง
หมายถึงเบ้าเบ้า
ไม่ต้องแย่งกัน
สลีอา
ของเตาไม่ใช่เบ้าหน้านะคะอาจารย์เบ้าของเตา
จะไม่เพราะเพราะบางคนบางคนที่ไม่ทานเนื้อก็ก็ก็ไม่ต้องไปเอาเนื้อใส่เบ้าตัวเองไปเลยก็ทำไปจะใส่เนยมากเนยน้อยทำกันเองก็สนุกสนานแล้วมันก็ไม่ปนกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ เออ เอายังไงก็เลือกเอา ค่ะอื
ไม่เร็วดีนะครับก็เป็นไอเดียที่เลยเอามาเล่าสู่กันฟังจะได้เป็นช่องทาง
ม ค่ะ ค่ะ โอ้
ทำมาหากินของท่านที่ทำธุรกิจแบบนี้ครับ
ค่ะ ฟังแล้วก็อยากทราบเลยว่าเอ๊ะแล้วที่ไปชิมร้านอื่นๆจากที่ประเทศอื่นๆนี่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกันครั้งต่อไปนะคะอาจารย์คะเฉลยคำถามเลยค่ะ
ได้ครับ ครับในสัดส่วนประชากรคนจนที่มีรายได้ต่ำกว่า สองพัน เนี่ยนะครับคนคนไทยมี สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับคน Vietnam มี
ค่ะ
แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในกลุ่ม จีเอ็ม
อืม
วี เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้คน Vietnam มีคนจนน้อยกว่าคนไทยอยู่ประมาณ
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคำตอบต้องเป็นข้อ B ครับ
อืม ค่ะคุณผู้ฟังท่านใดที่ตอบข้อ B ไปนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นผู้โชคดีหรือเปล่าแล้วก็จะได้รับของที่ระลึกจากพนมเปญจากอาจารย์เกษมสันต์หรือเปล่านะคะเช้านี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะ
ด้วยความยินดีครับ พบกันใหม่วันจันทร์ครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
หมดเวลาของ Good Morning ASEAN เช้านี้แล้วนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังแล้วก็ส่งข้อความมาพูดคุยกันขอบคุณห้าสิบสามสถานีเครือข่ายอสมทที่กระจายเสียงเราไปทั่วประเทศด้วยนะคะเดี๋ยวจบรายการนะคะฝากติดตามที่เพจ
ค่ะ
Good Morning ASEAN เอฟ เอ็มหนึ่งร้อยจุดห้า
อืม
เมกะเฮิรตซ์ จะไป Facebook Live คำศัพท์จากข่าวที่น่าสนใจในวันนี้กันนะคะวันนี้คุณอิสรีดิฉันพิญญาพัฒน์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว